ตอนนี้เราย้ายมาเข้าพักอีกที่หนึ่งแล้วนะคะ ที่นี่ชื่อว่าโอโซนั่นเองนะคะ ก็อยู่ติดหาดเฉวงเลย แล้วก็ที่พักของเราเนี่ยพอเดินลงมาเราก็จะเจอกับสระว่ายน้ำแบบนี้นะคะ สวยมาก วันนี้อากาศก็ดีด้วยเนาะ แล้วก็ข้างหน้าก็จะเป็นชายหาดนั่นเองนะคะ ลุคพี่จอยก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็ไปเปลี่ยนชุดมาเรียบร้อยนะคะ ก็จะเป็นลายดอกเบาๆ แล้วก็เหน็บดอกไม้ด้วย เดี๋ยวเรากำลังจะไปดูตรงข้างหน้าหาดนะคะ ว่าจะสวยขนาดไหน ทุกคนทรายขาวมากนี่ แล้วก็น้ำทะเลคือแบบสีสวยอะ
ปลาดูดิ
ชอบมาก บรรยากาศดีมากๆเลย แต่ว่าถ้าเกิดว่าจะถ่ายรูปให้สวยอะตรงเนี้ยน่าจะรอสักประมาณ 4-5 โมงเย็นนะคะ ต้องรอแสงนิดนึง ตอนนี้แสงอาจจะแข็งไปหน่อย แต่ว่าเดี๋ยววันนี้เราจะมาทานดริงก์รอกันนะคะ ที่บาร์ตรงนี้นะคะ นี่ตอนนี้เรากำลังจะทดลองทานเมนูของทางโรงแรมนะคะ ชื่อว่าน้ำมะม่วงเบาปั่น คือมีมะม่วงเบามาเป็นชิ้นๆแบบนี้เลยอะเห็นปะ
เอออยากกินมากเลยอ่ะ
และที่สำคัญก็คือมีพริกเกลือให้ด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากได้ความแซ่บ เดี๋ยวเรามาลองกินกันว่ารสชาติจะเป็นยังไง
เอ้ย
ชื่อเขาชื่อ Mango Delight นะคะ
ของพี่อ้ำก็เป็นเหมือน กัน Mango Delight
Mango Delight
เขามีชื่อภาษาอังกฤษจะมาเรียกมะม่วงเบาไม่ได้เด้อโอเค เดี๋ยวเรามาลองทานกันนะคะว่ารสชาติจะเป็นยังไง ไม่รู้ว่าย้อนแสงหรือเปล่าตรงนี้ อาจจะถ่ายยากนิดนึงนะคะ อุ้ยแซ่บ
แซ่บใช่ไหม
แซ่บมากเหมือนกินมะม่วงเบาเลย คือได้กลิ่นมะม่วงแบบกลิ่นมะม่วงแบบชัดเลยอ่ะพี่อ้ำเดี๋ยวเราจะลองทานตรงฝั่งที่มันมีพริกเกลือติดอยู่ตรงนี้เห็นปะเนี่ยตรงนี้จะมีแบบว่าพริกเกลือติดอยู่ หมุนมานะคะ แล้ว ชิ้นมะม่วงที่เขามีให้ตรงนี้ก็คือเราก็เอามาจิ้มพริกเกลือแบบนี้แล้วก็กินด้วยเลย เปรี้ยว มะม่วงเบาเปรี้ยวมาก เจ๊ลองกินดิ
กินแล้วกินไปชิ้นหนึงแล้ว
โอ้ยแต่อร่อยอ่ะพอเวลาแบบ อากาศมันร้อนๆแบบนี้เราจะอยากกินของอะไรที่แบบว่า
นะฮะ
แซ่บๆอ่ะ
อ๋อเอาหลอดไปก็ได้ค่ะ
อร่อยมากดีมาก มาถึงแล้วนะคะ แว้นมอไซค์คันนี้มาจากที่พักโอโซประมาณ 6 กิโล ซึ่งไกลมากเพราะว่าขับเลย
เอาเลยไป3 กิโล
ไป 3 กิโลแล้วก็ต้องขับกลับมาใหม่
บอกพี่จอร์ดบอกว่าให้ดูป้ายข่าวมาแล้วทำไงพี่จอร์ด
นี่คือคามารีสอร์ทนะคะ
มองไม่เห็นป้ายเลยใช่ไหม
ใช่ เดี๋ยวจะมาหาอะไรทานแล้วก็ถ่ายรูปกัน เพราะว่ารีสอร์ทที่นี่สวยมาก ตามมาเลยค่ะ จะบอกว่าเป็นรีสอร์ทที่น่าพักมาก เห็นไหม อันนี้เรากำลังเดินไปที่โซนร้านอาหารค่ะ มีปลาด้วยในนี้ สวยเวอร์ อยากมาพักตรงนี้เลยอ่ะ ถ้าเกิดว่าครั้งหน้ามีโอกาสได้มาสมุยอีก พี่จอยจะมาพักที่นี่นะคะ นี่เรากำลังจะเดินมาเจอโซนร้านอาหารแล้ว อยู่หน้าหาดเลยนะคะทุกคน เจ๊อ้ำอะไร อ๋อ วอล์ก แล้วก็มีสระด้วย ตอนนี้เห็นคนเล่นน้ำในสระกันด้วยอ่ะ ทุกคนตอนนี้มีอาหารมาแล้วนะคะ
อันนี้ครบแล้วใช่ป่ะ
ที่เขาจัดไว้ให้นะคะ ดูนี่น่ากินมาก ก็คือหน้าตาแบบรสแซ่บ
อยากกินกะเพราปลาหมึกเลยอ่ะ
เจ้ ผัดกะเพราคือแบบเป็นอะไรที่อยากกิน อ๋อแต่ว่าไม่ใช่ปลาหมึกใช่ไหมเป็นหมูสับเหรอ
เอออยากกินกะเพราปลาหมึก
แต่ว่ามันดูสีมันดูแซ่บมากเลยนะ
ถามให้ว่ามีไหม
อะไรนะ
จะถามเชฟว่าวันนี้มีไหมคะเดี๋ยวถ้ามีเดี๋ยวทำให้
ขอบคุณค่ะหนูว่าชอบกินกะเพราปลาหมึก
อุ้ยเดี๋ยวเขาจะถามเชฟให้นี่ชีอยากกินกะเพราปลาหมึก
เอา
แต่ว่าตรงเนี้ยจะกินหมดหรือเปล่า
อยากตั้งแต่วันไหนอะอยากตั้งแต่วันไหนตอบพี่จอร์ด
ตั้งแต่วันที่มาถึง
วันที่มาถึงอะอยากกินกะเพราปลาหมึกเออ
ตั้งแต่ก่อนมา นี่อันนี้ใบเหลียงผัดไข่เราชอบกินกันนะเวลาไปร้านพี่เอ อันนี้เป็นอะไรพี่อ้ำ
เนาะ ยำ
ยำถั่วพูอุ้ย
ไม่ใช่ถั่วพูสิ
ยำอะไรสักอย่างนึงนั่นแหละเออ
ยอดฟักแมวปะเอ้ยผักหวานเหรอผักกูด
ใช่ นี่อันนี้น่ากินมาก ดูเป็นสไตล์แบบแกงใต้อะไรเงี้ย
เนาะ
ดูแบบปังๆนะคะ
เดี๋ยวพี่อ้ำขอซัดก่อนนะ
นี่อาหารประมาณนี้แล้วก็พี่จอยสั่งเป็นน้ำมะพร้าวนะคะ ทุกคน น้ำมะพร้าวโอโซ ให้ดูวิววันนี้นะคะ นี่ก็คือวิวดีมากเลยนะ ตอนเนี้ยชิลมาก แล้วก็มีคนนิดหน่อยอยู่ตรงนู้นนะคะ
อาหารมาแล้วจ้าทุกคน
ก็ไปลองนั่งฝั่งนี้แล้วก็เดี๋ยว เฮ้ยฝั่งนี้สวยท้องฟ้า Morning ค่ะทุกคน ตอนนี้ขออนุญาตหลบแดดในร่มนิดนึงนะคะ เช้าวันนี้ที่โอโซจะบอกว่าอากาศดีมาก แล้วก็ตรงนี้จะเป็นมุมสระนะคะ เดี๋ยวพี่จอยกำลังจะถ่ายรูปให้พี่อ้ำตรงริมสระนะคะ ชีก็กำลังเตรียมตัวอยู่ เจ๊จะเอาไหมตรงสระจะเอาอยู่ปะ
เอา
โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแคมเปญริมสระจะเป็นยังไง ตอนนี้เวลาประมาณ9 โมงกว่าๆนะคะ คิดว่า สระสวยมากนี่ให้ดูบรรยากาศนะคะ ไป เฮ้ยแต่นี่สวยนะ หรือว่าจะไอ้นี่หมุนลูกข่าง
อันนี้ไม่ใช่อันเก่า
ทุกคนตอนนี้เรากำลังจะไปที่ห้องพักแล้วนะคะ ตอนนี้มาถึงที่ศาลาแล้ว แล้วก็พนักงานบอกว่าเขาอัปเกรดห้องให้ด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะสวยไหมเนาะพี่อ้ำเนาะ
ประตูเปิดทางด้านนู้นนะคะ ขออนุญาตนะคะ
ตอนนี้เราขึ้นลิฟต์มาแล้วนะคะ
ห้องเล็กนี่เท่าไหร่อะครับ ห้องเล็กนี่เท่าไหร่ครับ
212 212 ค่ะ
212 224
236 2416
ยังไม่ถึงนะคะ ไปเรื่อยๆค่ะ วันนี้โชคดีมากเพราะว่าพี่พนักงานอุตส่าห์อัปเกรดห้องเป็นห้องสวยๆให้นะคะ อุ๊ยเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะสวยหรือเปล่านะจ๊ะ
สุดนู้นเลยเหรอครับ
นี่ไง 2212นี่ไงถึงละ
อ๋อ นี่
ห้องนี้นะคะ ห้อง212นะคะ ประตูไม่ได้ล็อก
เออ เลิศ
ทาดา
มา มาดูห้องของเรากัน
เข้ามาจ้ะ
พี่จอดเลิศมากเลยอ่ะ
พี่อ้ำนำเร็ว
สวยจัง
ดูดิอ้าวดูดิมีห้องน้ำตรงนี้ด้วยอ่ะ
อุ้ยมีอ่างอยู่ตรงนี้เลยเหรอ
เวอร์มากน้องเนี่ย
ปังมาก
อ่างเราแบบเห็นวิวเลยอ่ะ
ใช่ ขออนุญาตนะคะ
เฮ้ยทุกคนมันเลิศอ่ะ
นี่จ้า
เตียงนอนดูดิใหญ่โตมโหฬาร
มีเตียงเสริมเพราะวันนี้เรามากัน3คน เตียงนอนกว้างมากเตียงใหญ่มาก
ทุกคนนี่สระว่ายน้ำหลังห้องพี่จอร์จ
หู โอ๊ยตายแล้วฉันฟิน
เวอร์มาก
ฉันฟิน
แล้วถ้าดูสิรูปมันสวยมาก
พี่อ้ำให้กี่คะแนน
10เต็ม10ฉันให้เต็มร้อยเลย
ทุกคนดูสิ อุ้ยมัน อุ้ยดี
ฉันให้เต็มร้อยเลยพี่จอสมมติว่า
มุมนี้ดี
คะแนนอะคะแนนแบบว่ามี10ใช่ไหมฉันให้100อย่างเงี้ย
ดูสิ แล้ววันนี้คือท้องฟ้าปลอดโปร่งถ่ายรูปเลยไหม
เอางั้นเลยเหรอ
ก่อนไปใช่
เอางั้นเลยเหรอ เดี๋ยวไม่มีอาหารลอยน้ำเลย
ถ่ายไหมตาล ถ่ายรูปก่อนไป
ได้มีเวลาอยู่ เราออกจากนี่10เที่ยงครึ่ง
ใส่บิกินี่ นี่นะคะ มาถึงแล้ว Overlap Stone แล้วป้ายเป็นอย่างเงี้ย แล้วก็นี่คือทางไปนะคะทุกคน จะบอกว่าทางชันมาก นี่ พี่ธัญญากับเพื่อนสาว แล้วก็เรามาจากทางนู้นนะคะ เฮ้ย เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่า Overlap Stone ที่นี่จะเป็นยังไง จะสวยหรือเปล่า ไหวไหมพี่อ้ำ ได้ไหม ได้อยู่เนาะ ไปเร็ว ไปกันเร็ว เหมือนฝนจะตกเลยอะ ตอนนี้พี่อ้ำเห็นหินแล้วนะคะ แล้วนางก็วิ่งไปเร็วมาก พี่จอยเดินไม่ทันแล้ว ทุกคนเอาจริงถ้าเกิดว่าสามารถพารถขึ้นมาข้างบนได้อะมันก็แทบไม่ต้องเดินอะไรเลย แต่ว่าเพียงแค่ว่ารถบางคันเนี่ยจะไม่สามารถขับขึ้นเนินมาได้นะคะ ก็ต้องจอดไว้ข้างล่างแล้วก็เดินขึ้นเขามาอีกนิดนึงอะไรเงี้ย แต่ว่าอย่างของพี่จอยเนี่ยคือเพื่อนที่เขาแบบอยู่ที่เกาะสมุยเขาขับรถเก่งแล้วอะไรเงี้ยเขาก็เลยพาขึ้นมาข้างบนได้เลยเห็นปะเราก็ไม่ต้องเดินขึ้นเขานะคะ ถึงแล้ว ว้าว นี่เดี๋ยวต้องจ่ายเงินค่าเข้าตรงนี้ก่อนนะคะ จ่ายกับคุณป้าตรงนี้ก่อนคนละ50 บาท คนละ50 บาทเหรอคะ คนไทย40 บาทนะจ๊ะ นี่แหละ overlap
เนี่ยอีจอร์ดอะก็พูดอยู่นั่นแหละ
เออ
<laughs> Sorry ค่ะ เขากำลังถ่าย story อยู่นะคะ เราต้องพูดเบาๆ
Guys, finally we are here.
พี่อ้ำไปก่อนเลยไหม นี่พี่อ้ำหามุมละ
เออเดี๋ยวเจ๊ไปก่อน
เออ สวยนะพี่อ้ำ ถ่ายวิดีโอเผื่อด้วยนะ จะเอาไปลง story
เนี่ยเราก็เห็นวิวอย่างเงี้ย
พี่จอร์ดนี่เอางี้นะนั่งอยู่
ก็คือนั่งนี่นี่นี่เดี๋ยวให้ดูก่อน มุมเขาก็จะต้องแบบว่ากำหนดเลยว่าต้องนั่งแบบนี้
เออแล้วเห็นนะฉันจะวิ่งนะ
พอถ่ายไปมันจะสวยจะปัง จัดไป วิ่งอ่ะได้แต่ว่าห้ามตกตรงนั้นก็แล้วกันแค่นั้นแหละ
จะไม่มีทางตกเป็นอันขาดฉันจะไม่ยอมมาตายที่นี่หรอก
ใกล้จัง
ก็ยังไม่ได้วิ่ง
ได้ปะช่วงหลังอะนะ
เออ
วิดีโอนะ
เอออันนี้คือเบื้องหลังนะคะทุกคน
หนึ่งสองไป วิ่งกลับมา
อันนี้พี่จอร์จเป็นคนถ่ายนะคะทุกคน ไม่เห็น
เดินหน้าหนึ่งก้าว
เบื้องหลังนะคะทุกคน
ตอนนี้เราถ่ายเสร็จแล้วนะคะทุกคน ผมพี่จอยก็จะมีความเปียกนิดนึง เพราะว่าร้อนใส่หมวก แต่ว่าตอนนี้ถอดหมวกละ พี่อ้ำขอสัมภาษณ์หน่อย ว่าน่ากลัวไหม เพราะว่าเมื่อกี้พี่อ้ำไปวิ่งตรงสะพานมา
ถ้าน่ากลัวก็น่ากลัวถ้าไม่น่ากลัวก็ไม่น่ากลัวเหมือนแบบว่าแล้วแต่จิตเราปรุงแต่งแต่เราพี่อ้ำอะพี่อ้ำไม่กลัวเพราะว่า
เพราะเห็นพี่อ้ำไปวิ่งหลายรอบมาก ก็คือดูแบบชิลไง
เออเพราะมันเป็นสะพานปูนแข็งแรงถ้าเกิดว่ามันเดินแล้วสั่นอันนั้นก็คือจะกลัวใช่ปะ
เออ คือมันไม่โยกเลยเหรอ
ไม่โยกเลยแล้วมันก็วิ่งก็คือไม่โยกนะคะแล้วก็พอไปสุดทางอ่ะ
จริงเหรอ อ๋อ
ตรงหินอ่ะถ้ามันร่วงลงมามันก็คือมันไม่ใช่เป็นแบบว่าเหวอ่ะมันก็ไม่ตายแต่ว่า <laughs> ถ้าเกิดว่าตกฝั่งนู้นน่ะฝั่งข้างหน้าน่ะคือตายนึกออกไหม
ฝั่งตรงที่หินเหรอ ที่เป็นหิน
เออ เป็นหน้าผาลงไปทางนู้นนะเออสุดหน้าผาคือตายแต่ถ้าเกิดว่า
วางอยู่ใช่ปะ อ๋อ
ฝั่งเนี้ยไม่เป็นไร
ใช่ เพราะว่าเราอ่ะก่อนที่จะมาเราดูรีวิวแล้วก็หลายคนบอกว่ามันน่ากลัว
เราก็เลยหลอน
เราก็เลยทำใจว่าแบบอุ้ยมันต้องน่ากลัวมาก แต่ว่าพอไปจริงๆอ่ะมันไม่ได้น่ากลัวมาก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งตรงข้างล่างอ่ะมันจะมีต้นไม้อยู่
ใช่
พอมองลงไปอ่ะมันก็เลยไม่วิวเท่าไหร่นะคะ
ใช่ ใช่
ก็สรุปแล้วก็คือมาได้นะคะคนละ40 บาท
ใช่จุดนี้ห้ามพลาด
จ้ะ ให้ทายว่าเรามาทำอะไรที่นี่คะ เรามาทำอะไรคะ ก็คือเรามารับมือถือนั่นเองค่ะ พี่คะมารับโทรศัพท์ที่ฝากดู
ครับผมเป็นยูทูบเบอร์ครับ
เสร็จแล้วเหรอคะ ใช่
ว้าว
รู้ได้ไงอ่ะ
ไม่ถือกล้องเข้ามา
อ๋อ
มันไม่มี
สรุปก็คือตอนเนี้ย
มันซ่อมไม่ทันครับผม
ค่ะเพราะว่าจะต้องใช้เวลาหลายวันใช่ไหมคะก็ถ้าเกิดว่าหนูเอาไปซ่อมที่กรุงเทพได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับมันต้องสั่ง ใช่ครับ เพราะว่า
มันจะพังไหมอ่ะ เพราะตอนนี้มันหนูกลับประมาณมะรืนนะคะ
ตอนนี้เนี่ยผมเคลียร์น้ำให้แล้ว
เคลียร์น้ำแล้ว เอาน้ำออกแล้ว
ก็คือเช็ดคราบน้ำออกให้แล้วครับผมก็คือเปอร์เซ็นต์ช็อตจะน้อยลง
ค่ะ ค่ะ
เอาไปกับกรุงเทพก็คือเอาไปซ่อมต่ออีกทีได้เลย เพราะว่าเราต้องสั่งของแล้วพี่
อ่าฮะ
เดินทางกลับก่อนทำให้เราสั่งของไม่ทัน
ค่ะ เพราะที่นี่ไม่มีของใช่ไหมคะ
ใช่ครับต้องสั่ง
อ๋อ ที่ถ้าเกิดว่าหนูซ่อมก็คือเน้นหน้าจอใช่ไหมคะ ที่หลักๆเลยก็คือหน้าจอพัง
ใช่ครับ ส่วนใหญ่
ค่ะ
iPhone เนี่ยถ้าตกน้ำ ส่วนสำคัญที่ช็อตบ่อยที่สุดจะเป็นหน้าจอ แล้วก็ด้านในก็จะเป็นภายในบอร์ดว่ามีตัวไหนช็อตบ้างครับผม
อ๋อ อันนี้มีอะไรช็อตไหมคะ เท่าที่พี่เช็ค
เช็คก็มีช็อตหลายตัวแต่ว่าผมก็ไม่สามารถระบุได้เหมือนกันว่าเป็นตัวไหนเฉพาะเจาะจงไง
อ๋อเหรอ ค่ะค่ะ
ครับผม
โอเคค่ะพี่ขอบคุณมากเลยค่ะ สรุปก็คือต้องเอากลับไปซ่อมที่กรุงเทพนะคะ เพราะว่าที่สมุยคือเขาจะไม่ได้มีอุปกรณ์เนาะสรุปก็คือตอนนี้พี่จอยรู้แล้วว่าทำไมมันถึงพัง
ถ่ายรูปไว้ให้ ไม่กันน้ำ
เพราะว่า
เพราะว่า
เคยเอาไปซ่อมหน้าจอคือหน้าจอมันเคยแตกแล้วก็เลยเอาให้เขาไปเปลี่ยนหน้าจ่อมา
ไปซ่อมจอ ใช
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยไม่ได้เป็นจอเดิมของ original iPhone ที่เราซื้อมาแต่แรก
ใช่แล้วพี่จอร์ดเอาไปเปลี่ยนจอแบบร้านทั่วไปด้วยไงแล้วตอนนี้เขาก็เลยไม่มีสิ่งขอบข้างอะไรเงี้ยอย่างดีพอเขาบอกว่าถ้าเป็น
ใช่ไปเปลี่ยนร้านข้างนอก ใช่ เจ้เราไม่
iPhone 10 ปกติอะไปลงน้ำได้แต่ว่าพอเป็น iPhone 10 ที่ไปเปลี่ยนจอมาแล้วอะลงไม่ได้
เออเออ หรอ ที่เคยผ่านการซ่อมผ่านการเปลี่ยนจออะไรเงี้ย
ใช่ใช่
มันก็ มันก็มีโอกาสที่น้ำจะเข้าได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็
ถ้าใครเปลี่ยนจออ่ะไม่ต้องลงนะ
ระวังนิดนึงแต่ว่าเอาจริงๆ ถึงแม้ว่าเป็นออริจิก็ไม่แนะนำให้ลงนะเพราะของพี่อ้ำอ่ะพอกลับมาก็ชาร์จไม่ได้นะ
เออใช่เขาบอกว่ายังไม่ให้ชาร์จเพราะว่า
ใช่
มันยังมีน้ำอยู่ในรูอ่ะ
ยังมีน้ำแบบแอบแอบอยู่ข้างในต้องระวัง
ใช่พี่อ้ำก็เลยต้องกระโดดเต้นไปเต้นมาเต้นไปเต้นมาอย่างเงี้ยมันก็ใส่ได้
Morning ค่ะทุกคนเช้านี้นะคะ ตอนนี้เป็นเวลา 8 โมงครึ่งพอดี แล้วก็พนักงานกำลังจะมาเสิร์ฟอาหารเช้านะคะ แล้วตอนนี้พี่จอยก็แต่งหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ชุดวันนี้เราก็จะใส่เป็น Calvin Klein จะบอกว่าเช้านี้ตื่นมาแล้วแบบ โห Amazing มากเพราะว่าท้องฟ้าแบบสวยมาก แล้วคือพี่จอยตื่นมาพี่อ้ำอ่ะชีมาเรียกนะคะ ก็เลยแบบตื่นมาดูแบบท้องฟ้า ตอนเช้าแบบ เฮ้ยสวยมากแล้วก็มานั่งดูแบบนานเลยอ่ะ นี่ตอนนี้ breakfast มาแล้ว
ทุกคนอาหารเช้าของเรามาแล้วนะคะ
เออพี่อ้ำไปละ
วันคะอ๋อเขามีโฟมอยู่ข้างล่างน้องมันเลยลอยน้ำได้ทุกคนเออเลิศนี่คืออาหารที่เราสั่งกันนะจ๊ะ
นี่คือเซตอาหารที่เราสั่งไว้ นั่งเลือกกันเมื่อคืนกับพี่อ้ำ
ผัดไทย อุ้ยขอโทษค่ะผัดไทยเดี๋ยวเราไม่ต้องเอาใส่เนาะเพราะว่าเดี๋ยวมันไม่สวยงามเนาะ
ใช่ เห็นไหมเนี่ยเขามาเสิร์ฟแล้ว
นี่ ค่ะนี่มีพนักงานเขาเป็นคนมาจัดให้เรานะจ๊ะ
เอ้ย
เอาสวยๆปังๆเลยนะคะพี่
น่ากินมากเลย แต่ว่าต้องถ่ายรูปก่อนนะเพราะว่าถ้าเกิดว่ากินก่อนแล้วถ่ายรูปอาจจะท้องป่อง
ใช่ ใช่ไม่เห็นหรอกเดี๋ยวเรากินในน้ำ
เขาจะถ่ายรูปอุ๊ยเขาลงแล้วอ่ะ
เรากินในน้ำจะไปเห็นได้ไงล่ะ
เราต้องลากลงไปกินในน้ำ
ใช่เพื่อความปังเนาะกินในน้ำเท่านั้น
มีแพนเค้กนะคะ อันนั้นคือแพนเค้ก
วันไหนอากาศดีเราก็กินในน้ำอากาศไม่ดีเราก็กินบนบก
ใช่ อันนี้ครัวซอง
เดี๋ยวพี่จอยลากไปริมทางนู้นนะพี่จอยต้องเป็นคนลากลงไปกินในน้ำ
จริงเหรอเหมือนตัวอะไรอ่ะ
ใช่
ผลไม้ tropical fruit
อุ้ยหน้าตาสวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะ
น่ากินมากใช่ แต่ไม่รู้ว่าตรงหลุมๆนั้นเขาจะเอาใส่อะไรนะ
อ๋อ
ตัวนี้จะเป็นใส่
เขา พวกแก้ว
น้ำผลไม้ครับ
น้ำใช่ไหมเออเพราะว่าเขาทำเป็นบล็อกไว้พอดีพี่จอย
อ๋อ เออดีเนาะ มันจะได้ไม่ล้มไง
ใช่นี่เขาแบบว่าจัดเซตมาแบบว่า
เขาฉลาด เออ
ค่อยๆจัดให้มันเท่าๆกันทุกฝั่งเนาะมันจะได้ไม่คว่ำ
มี breakfast ด้วยนะคะอุ้ย breakfast น่ากินอ่ะ มีแฮม มีแบบว่าไข่ดาวอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ไส้กรอก มันบด
เนี่ยเขาจัดเป็นเขาจัดบ่อยเขาเลยรู้มุมว่าตรงไหนมันสวยนะ
พี่เขาก็แบบว่าเป็น professional
แล้วอาหารน่ากินเนาะพี่ชาเนาะ
อืม แหม
โอ้ยปังปุริเย่มากเลยอะค่ะ
ใช่ แล้วก็ตรงนั้นเป็นน้ำเนี่ยเขากำลังจะหยิบน้ำมา
อืม มีน้ำส้มสวยๆหนึ่งสับปะรดแอปเปิ้ล เราเป็นกระเทยที่ดูกินเยอะนะพี่จันเนาะ เนี่ยดูดิ ดูเยอะอ่ะ
ก็เราอยู่กันตั้ง3คน แต่ว่าอันนี้คือมันเป็นเซตมาตรฐานที่เขาให้เลือกไงว่าแบบเลือกได้เท่านี้อะไรเงี้ย
จริงๆได้เยอะกว่านี้นะ
หรอ
เราก็ได้เยอะกว่านี้แต่เราเอาแค่นี้พอ เดี๋ยวจะดูเป็นคนกินเยอะเป็นอ้วนนะเป็นคนอ้วนเราไม่ได้เป็นคนอ้วนซะหน่อย
หลังจากที่ถ่ายรูปเสร็จนะคะย้อนแสงนิดนึง ก็เดี๋ยวจะให้ดูก็คือตอนเนี้ยเหงื่อออกเยอะมากเพราะร้อนมากข้างนอกนะคะแล้วก็แดดกำลังแรงเลยแล้วก็นี่คือ เบื้องหลังดารา
เราจะแกง
ก็คือจบแล้วชีวิตที่แบบว่าแกรมแกรมใส่ถาดลอยน้ำนะคะไม่ได้มีอยู่จริงนะคะ
ก็คือ
ของจริงก็จะเป็นอย่างนี้
ชีวิตใน IG กับชีวิตในแบบใน
ใช่
YouTube อะไม่เหมือนกัน
ใน ใช่ ใช่
ก็ต้องติดตามสองช่องทางจะได้ดูความ luxury กับความแบบบ้านๆ
เราร้อนมากสภาพตอนนี้ก็คือแบบไม่ไหวนะคะเดี๋ยวเรามากินข้าวกันนะคะตรงนี้แหละ
วันนี้พี่จอร์จกินอะไรไหนให้เขาดูสิ
ก็นี่ไง
พี่จอร์จอะ
อันนี้ที่อยากกินเลยก็คืออันนี้จะเป็น breakfast
โอ้ยอันนี้มันเล็กไปหรือเปล่า
แล้วเขามีไข่ดาวแบบสุกเลยอะแบบที่ I love พี่อ้ำกินอะไร
อันเนี้ยพี่จอร์จอยากกินอันเนี้ยเจ๊รู้
ไหน
เนี่ยอันนี้พี่จอร์จอยากกิน
ก็ชอบอยู่นี่พี่อ้ำผัดไทยนะคะ
ผัดไทยไก่
ก็คือไม่มีความเป็นสายฝอสายอะไรทั้งสิ้น
เฮ้ยแกบนเกาะเนี่ยเขาเป็นอิสลามกันเยอะปะไม่มีเมนูหมูสักที
ไม่รู้เหมือนกัน สวัสดีค่ะทุกคนแต่ว่าตอนนี้เหมือนจะมืดโอเคช่างมัน คือจะบอกว่าบ่ายวันนี้นะคะเราได้รับ invitation จากทาง The Ritz-Carlton สมุยนะคะให้ไปรับประทานอาหารกลางวันที่โรงแรมนะคะซึ่งเขาจะจัดแบบว่าเป็น special table ให้กับพวกเราเขาบอกว่าอยู่ by the sea เลยก็แบบแอบตื่นเต้นนิดนึงเนาะพี่อ้ำเนาะก็เลยแบบว่าเตรียมชุดแบบสวยๆดูชุดพี่อ้ำซะก่อน
ใช่ชอบมาก สไตล์ by Signature พี่อ้ำชอบมากเลยเรื่องกินฟรีอ่ะ
เนาะพี่จอยก็ชอบเหมือนกันเพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องเสียตังค์นะคะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเป็นยังไงนะคะเพราะว่า
เออ
The Ritz-Carlton ก็ขึ้นชื่อในเรื่องของความสวยงามแล้วก็ความหรูอยู่แล้วเนาะก็ตามมาเลยจ้า
สวย
ไหนพี่อ้ำแนะนำสิ
ไม่เอาเจ้าอย่ามาแกงนะ
เอ้าก็แนะนำว่าวันนี้เรามาทำอะไรตรงนี้ไง
มาทานอาหารมื้อเที่ยงแล้วก็มื้อบ่ายมื้อเย็นรวมกันเลย
มื้อเที่ยงลันช์ก็คือรวบยอด
รวมนะ
แล้วก็คือ
อยู่ริมทะเล
ใช่เขาจัดโต๊ะเป็นโต๊ะพิเศษให้แบบริมทะเลแบบนี้เลยนะคะ
สวยมาก ใช่ แล้วดูนี่
ใต้ต้นไม้
มีแบบ วิวดีอ่ะ
ใช่ ทำแคมเปญนะคะ เจ๊อย่าไปใกล้หินดิ เจ๊ต้องขยับมาอีกนิดนึง เออสะบัด สะบัด เพราะว่ามุมนี้คือสวยมากทุกคนมีโขดหินแล้วก็มองไปไกลๆก็จะมีวิลล่าอยู่นี่ค่ะอาหารมาแล้วจ้าทุกคน
ไม่รอให้รูปมาให้ครบอาหารมาให้ครบถ่ายรูปกันเราค่อย
หุยพิซซ่าแบบถาดใหญ่มากพี่อ้ำ
อันนี้จะเป็นวากิวเบอร์เกอร์นะคะ
วากิวเบอร์เกอร์โอ้โหให้ดูไซส์ซะก่อน
พี่จอ ขอบคุณค่ะ
ก็คือจะบอกว่า
ของฉันคนเดียวเท่านั้น
<laughs> ชียึดแล้วอ่ะ
ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน
ใช่เหรอพี่อ้ำ
ใช่
แรงมากแล้วเอาวางไว้ตรงนู้นด้วยนะไม่วางไว้ตรงกลางเลย
ของฉัน ก็จะถ่ายรูปไง
มาว่ามาอันนี้คือแฮมเบอร์เกอร์นะคะ
ค่ะยังไม่ได้กินเลยอ่ะ
หุยคำอุ้ยตายแล้ว
อ้ำหิวเหรอ
ไหวไหมอ่ะ แต่คำใหญ่มาก นั่นนั่นนู่นนู่นนู่นมีอะไรมาเสิร์ฟอีกแล้วนั่นอ่ะ เป็นสไตล์ไทยๆ เพราะว่าที่เราสั่งมาจะออกแนวแบบฝรั่งนิดนึง ยังไงพี่อ้ำกี่คะแนนว่ามา
อันนี้จะเป็นกะเพราหมูกรอบนะ
เออถึงขั้นพูดไม่ออกเลยกะเพราหมูกรอบทุกคน ดูดีมาก ดูดีมากไม่ไหวแล้ว
แกงเขียวหวานไก่
แกงเขียวหวานไก่ค่ะ อยู่ทางนู้นนะคะ แอบดูนิดนึง มีข้าวสวยมาให้ด้วย Morning ค่ะทุกคนวันนี้ก็วันสุดท้ายแล้วนะคะกำลังจะบินกลับกรุงเทพแล้วไม่ได้เสียใจนะดีใจมาก เพราะว่าฉันจะไปซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่ แล้วก็ตอนนี้นะคะเรามากันที่อีกจุดหนึ่งของโรงแรมสารานะคะเนื่องจากว่า ก็เดี๋ยวเราจะมาเก็บ มุมถ่ายรูปสวยๆให้ครบก่อนที่เราจะกลับกันนะคะถ้าเกิดว่าสังเกตเนี่ยก็คือข้างหลังฝั่งนู้นนะคะ ข้ามถนนไปเนี่ยจะเป็นโซนที่เราพักนะคะ แต่ว่าจริงๆฝั่งนี้เนี่ยก็จะเป็นโซนที่พักเหมือนกันนะคะ จะเป็นโซนที่แบบราคาอาจจะถูกกว่า เพราะเขาจะไม่ได้มีพูลวิลล่าเหมือนฝั่งนู้นนะคะ แต่ว่าก็จะมีมุมถ่ายรูปที่แบบสวยๆเหมือนกัน ซึ่งมุมนี้เนี่ยเป็นมุมที่แบบเป็น signature เลย เดี๋ยวพี่จอยจะ pan กล้องให้ดูนะคะ เห็นป้าข้างหลัง ก็จะมีทางเดินตอนนี้แดดกำลังมา แล้วก็มีต้นมะพร้าวอยู่ข้างหลังนะจ๊ะ สวยงามมาก เดี๋ยวเราจะมาทำแคมเปญกันกับพี่อ้ำเบลิซ่านะคะ นางก็ตั้งกล้องเรียบร้อยแล้วตรงนู้น ให้หนูเดินตามไหม ตรงไหน
นั่งตรงนี้แต่ว่ามันร้อนแน่เลย้
โอ
ขออนุญาตนะจ๊ะ
เฮ้ยตรงนู้นร้อนไหมอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
ร้อนเลยค่ะเหมือนละอองแดดเลยใช่ค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ breakfast กันนะคะ
หรอ
ชื่อว่า The Tent
แต่มันดูสวยเนาะนั่งตรงนี้นั่งตรงนู้นแบบเวลาถ่ายรูปเลย
คือดีไซน์เขาอะดูข้างบนนะเห็นไหม เนี่ย จะเป็นดีไซน์แบบเป็นเต็นท์แล้วก็กว้าง คือมันจะโล่งตอนแรกคิดว่าจะร้อนเพราะมันไม่มีแอร์หรืออะไรเงี้ย แต่ว่า คือถ้าเรานั่งตรงเนี้ยริมระเบียงเห็นปะ
เดี๋ยวอธิบายให้ฟังก่อนนะคะ
ลมอะมันก็จะพัดเข้ามาทุกคนคือแบบ
สำหรับอาหารเช้าของคุณลูกค้าจะได้ทั้ง à la carte แล้วก็บุฟเฟ่ต์
ตอนนี้คือรู้สึกว่าแบบเออดีมากโล่งมากเพราะเมื่อกี้ไปถ่ายรูปฝั่งนู้นมา
สำหรับบุฟเฟ่ต์คุณลูกค้าบริการตรงนี้ด้านในได้เลยนะคะ
คือร้อนมากไม่ไหวแล้วเออ
อันนี้จะเป็นข้าวซอยต้มยำเข้าจะมีผลไม้ มีซีเรียลมีเบเกอรี่มี
ตอนนี้พี่เขากำลังแนะนำนะคะ
นะคะแล้วก็ส่วนสำหรับ à la carte มีไม้สองอย่างค่ะจะได้สั่งก็ลูกค้าสั่งกับพนักงานนะคะส่วนชากาแฟสั่งได้เลย
พี่คะมีลาเต้ไหมคะ
นี่ค่ะ
แต่ขอเป็นเย็นนะคะ
ได้จ้ะ
โอเคเพราะว่าตอนนี้ร้อนมากปกติจะกินลาเต้ร้อน
โอเค อ๋อถ้าเหมือนของเราจะเป็นแบบสไตล์ของมันจะเป็นข้าวหมูทอดนะคะ smoothie bowl จะเป็นสไตล์แบบกล้วยปั่นกับ
ข้าวหมูทอด
mixed berry โรยหน้าด้วยซีเรียลนะคะจะเป็นพวกแบบธัญพืชอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
สมูทตี้
banana bread จะเป็นแบบของประมาณแล้วก็วัฟเฟิล
มีเมนูไข่ ที่เป็น breakfast อะค่ะ
สั่งได้ค่ะมีค่ะจะมีเป็นไข่จะมีเป็นพวก เบคอนมีไส้กรอกอย่างเงี้ยสามารถเลือกได้
ค่ะค่ะใช่ใช่ที่มีไข่เบคอนแล้วก็ไส้กรอกรวมกันนะคะ
ได้ค่ะ รับไข่แบบไหนดีคะไข่ดาวได้จ้ะ
เป็นไข่ดาวค่ะ สุกนะคะ
ได้
อันนี้เอาข้าวหมูทอดอะไรที่แนะนำ
เจ๊มองไหม
ค่ะอันนี้เป็นข้าวหมูทอดแล้วก็จะมีสไตล์แบบฝรั่งก็จะเป็นใช่ค่ะมีผัดไทยมี egg Benedict มี
อุ้ยอยากกินผัดไทยอ่ะ ผัดไทยด้วย
smash อะโวคาโด
คือตอนนี้เรามาแบบแอบสายนิดนึงเรากะว่าแบบให้อิ่มไปเลยเพราะว่า
ผัดไทยอะไรบ้าง
มีหมูมีไก่มีเนื้อค่ะ
flight เราอะตอนบ่าย 2แล้วเราต้องออกที่เนี้ยตอน
หมูไก่เนื้อ
ใช่
เที่ยงครึ่ง
เอาหมูไก่เนื้อผัดไทยอ่ะ
ผัดไทยเอากุ้งค่ะ มีกุ้งอ๋อไม่มีเหรอคะ
เราจะมีเป็นสไตล์ dairy drink เป็นน้ำสกัดเย็น
ตรงนู้นจะมีแบบว่าพวกที่เป็นไลน์บุฟเฟ่ของหนูเอาเท่านี้ละค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่เดี๋ยวพี่จอยจะพาเดินไปดูนะคะ ว่าบรรยากาศตรงนี้เป็นยังไง แต่ว่าก็มีคนนั่งกินกันอยู่ แล้วก็แบบว่าแอบเกรงใจนิดนึงนะคะ เดี๋ยวจะแพนกล้องให้ดูนะคะ ก็ตรงนี้จะเป็นไลน์บุฟเฟ่ที่เราสามารถเลือกได้ ตรงนี้จะเป็นเครื่องปรุงนะคะ แล้วก็อันนี้จะมีพวกครัวซองต่างๆ อยู่ตรงนี้ ขนมปังนะคะ แล้วก็สามารถปิ้งขนมปังตรงนี้ก็ได้ อันนี้ก็จะเป็นพวกแบบแยมนะคะ มีสตรอเบอรี่ แยมอุ้ยแยมส้มมาเป็นเปลือกส้มแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็น้ำผลไม้เดี๋ยวเราตักน้ำผลไม้ไปดื่มดีกว่า เพราะว่าตอนนี้ร้อนมาก เอาน้ำส้มอันนี้แหละ
ไม่มันเหลือกี่นาทีเดี๋ยวก่อน
ทุกคน1นาที ตอนนี้เรามีเวลา1นาทีก่อนที่เมมจะเต็มนะคะ เพราะฉะนั้นพี่จอยก็จะขอปิด
ค่ะ
vlog ตรงนี้เลยนะคะ เพราะตอนนี้คือร้อนมากๆแล้ว
ค่ะ
ก็ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะมาเที่ยวสมุยนะคะ ก็สามารถตามรอยพวกเราได้เลยเนาะ
มาได้เลย
ก็ดีทุกที่เลยที่มาอ่ะ ตอนนี้เมมเต็มแล้วนะคะ
อ่ะชอบหมดเลย
ใช่สรุปแล้วก็คือชอบนะคะคลิปนี้ แต่ว่าก็แอบร้อนนิดนึงอะไรประมาณนี้
ใช่ อ่าโอเคอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
โอเคพอละ
subscribe YouTube พวกเราสองคนตาม IG ได้ลูกสวยปังเต็มเลยค่ะบ๊ายบายค่ะจุ๊บค่ะ
อ่ะ ใช่ โอเคจัดไป
นะ
ฉันอยากกินอันเนี้ย
ก็คือเยอะมากแล้วก็ใหญ่มาก
Breakfast English breakfast เหรอ?
Flowers today, instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms again. Flowers, flowers to me, flowers today.